มาที่ข่าวต่อมานะคะกับ SJ ค่ะสมาชิกคนล่าสุดอย่างชินดงกำลังจะเดินทางเข้ากรมทหารแล้วล่ะค่ะ เหล่าชาว F แฟนคลับของหนุ่มๆวง Super juior เตรียมโบกมือลาส่งสมาชิกในวงเข้ากรมทหารอีกครั้งค่ะเมื่อทาง SM Entertainment ประกาศออกมาแล้วว่าชินดงกำลังเตรียมเข้ากรมทหารในวันที่ 25 พฤศจิกายนนี้โดยชินดงจะเข้าฝึกขั้นพื้นฐานการเป็นทหารเป็นเวลา 5 สัปดาห์ในฐานะทหารกองหนุน 306 อึยจองบูจังหวัดคยองกีค่ะจากนั้นก็จะเข้ารับราชการทหารประจำการเป็นเวลาทั้งสิ้น 21 เดือน ซึ่งในช่วงนี้นะคะชินดงกำลังอยู่ในช่วงเตรียมตัวเข้ากรมทหารโดยเขาจะไม่เข้าร่วมคอนเสิร์ต Super Show 6 ของ Super Junior ที่จะจัดขึ้นหลังจากนี้ซึ่งมีกำหนดทัวร์ในหลายๆประเทศรวมไปถึงประเทศไทยด้วยค่ะ เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาชินดงเพิ่งจะขอลาออกจากงานเป็นดีเจของ MBC Radio ชิมชิมทาพานะคะหลังจากที่ทำหน้าที่มาตลอด 6 ปีเพราะว่าติดภารกิจเข้ากรมทหารซึ่งที่ผ่านมาเขาได้รับความรักอย่างมากจากแฟนคลับเพราะว่าเขาแสดงให้เห็นว่ามีทักษะการพูดที่มีไหวพริบและเสน่ห์ความสดใสที่เป็นเอกลักษณ์นอกจากนี้นะคะการไปออกรายการวาไรตี้ต่างๆเขาก็สร้างสีสันเป็นอย่างดีทำให้การเข้ากรมทหารของเขาในครั้งนี้ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากเช่นกันค่ะ ส่วนเพื่อนสมาชิกคนต่อไปที่จะเข้ากรมทหารค่ะก็คือเยซองที่มีกำหนดนะคะจะเข้ากรมในวันที่ 31 พฤษภาคมปีหน้านี้แหละค่ะ
언제든지 달려갈 거야.
แม้ถึงแม้จะเสียดายที่ไม่ได้เห็นเขาบนคอนเสิร์ตเนาะแต่ว่าเชื่อว่าแฟนๆก็คงจะส่งกำลังใจไปให้เขาทำหน้าที่ได้อย่างดีทีเดียวค่ะ
ค่ะ เราชอบเขาที่สุดเลยนะชินดงอ่ะกลับมาอาจจะเป็นหุ่นใหม่ก็ได้
โอ้ใช่จริงฝึกหนักแล้วต้องแบบว่าล่ำบึกแน่นอนนะคะ
ใช่ค่ะรอติดตามกันนะคะช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาอัปเดตกันต่อใน Inside Roundup นะคะ